สวัสดีค่ะ แม่กิฟค่ะ วันนี้นะคะกิฟก็มีนัดพบคุณหมออายุครรภ์ครบ 20 วีคแล้วนะคะแล้วเด็กก็จะไปปรึกษาคุณหมอเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 สำหรับคนท้องด้วยค่ะ จะเป็นยังไงมาติดตามกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็พบคุณหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้กิ๊ฟก็ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มารอดูอาการ 30 นาทีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคุณพยาบาลก็จะมาวัดความดันต่อนะคะ ฮัลโหล เรียบร้อยแล้วนะคะ วัคซีนเข็มแรกของกิฟนะคะ ก็เป็นตัว astrazeneca นะคะ แล้วเดี๋ยวนัดครั้งถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเข็มที่ 2 ก็คือช่วงเดือนตุลาคมค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็มาดูกันนะว่าจะมีอาการอะไรบ้างนะ เดี๋ยวกิฟจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ ส่วนตอนนี้ก็ขอกลับบ้านไปอาบน้ำหาลูกก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถึงบ้านแล้วนะคะ หลังกลับบ้านเนี่ยเอาจริงๆกิฟก็ยังไม่ได้ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ยังวิ่งเล่นกับลูกได้ตามปกตินะคะ จนผ่านไปประมาณสัก 12 ชั่วโมงอะค่ะ ตอนนั้นก็ประมาณสักตีหนึ่งนะคะ ก็เริ่มมีอาการปวดเมื่อยตัวอ่อนแรงเหมือนมีไข้อะไรเงี้ยนะคะ กิฟก็เลยกินยาพาราไป 1 เม็ดค่ะ หลังจากนั้นมันก็แบบหลับๆตื่นๆนะคะ พอเช้ามานะคะ กิฟก็ยังรู้สึกเมื่อยตัวอยู่นะคะ แล้วก็เริ่มปวดตรงบริเวณที่ฉีดแล้วนะคะ กิฟก็เลยเอาเจลเย็นเนี่ยมาประคบนะคะ แล้วก็นอนต่อค่ะ จนถึงตอนเย็นเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ แทบจะปกติเลยนะ ซึ่งกิฟถือว่าอาการของกิฟเนี่ยยังไม่รุนแรงนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบพอรับได้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาสักประมาณ 1-2 วันนะคะ ในการฟื้นตัวให้มีแรงเป็นปกติค่ะ กิฟจะขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าทำไมกิฟถึงตัดสินใจฉีดวัคซีนโควิดนะคะ คือหลังจากที่ไปพบคุณหมอตรวจความแข็งแรงของลูกแล้วอะค่ะ คุณหมอก็ได้อธิบายเกี่ยวกับวัคซีนโควิดไว้ว่าในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเกิดการติดเชื้อเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่มีอาการรุนแรงมากกว่าหญิงที่ไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายกว่าด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเมื่อมีการปอดอักเสบแล้ว ผลกระทบตามมาก็คือทารกในครรภ์ก็จะได้รับออกซิเจนจากแม่ที่ไม่เพียงพอนะคะ ก็ทำให้มีโอกาสหรือความเสี่ยงในการคลอดก่อนกำหนดได้สูงค่ะและจากข้อมูลที่คุณหมอได้ศึกษามานะคะ ก็คือยังไม่มีรายงานที่พบว่ามีผลข้างเคียงที่รุนแรงต่อหญิงตั้งครรภ์หรือว่าหญิงให้นมบุตรแต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดอะจึงให้ประโยชน์มากกว่าการไม่ฉีดนะคะ ข้อสำคัญนะคะ ต้องตั้งครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ถึงจะฉีดได้ค่ะ ยังไงถึงฉีดวัคซีนแล้วนะคะ การ์ดก็อย่าตกนะคะ ยังต้องสวมแมส ล้างมือ รักษาระยะห่างนะคะ ยังไงแล้วกิ๊ฟก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังตัดสินใจที่จะฉีดวัคซีนนะคะ หรือโดยเฉพาะคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย